เจ้าสมศักดิ์ก็พาทัพทิมมา
นี่
พี่ศักดิ์
ปงทิ้งปง ปงทิ้งปง ปัง เจ้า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  ตีสันตี
เพลงไหนไม่เคยได้ยินเลยอัลบั้มนี้
กวนสันตีจริงๆรุ่งฟ้า ยิ้มเลย ชอบสิ
พี่ศักดิ์
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเรียกแล้ว ถวายขนาดนั้นน่ะ
โอ้
โอ้
อะไรอะจ๊ะ
เฮ้ย
อะไร
พวกมึงอ่ะ ปล่อยน้องสาวกูมา
โอ้ย
กูไม่ปล่อยมึงดูนี่ นี่
พี่น้อย ช่วยฉันด้วยพี่
จริงน้องน้อง เอ้ แต่แม่เป็นต้น
เฮ้ยพ่อเอง
อ้าว
เอาแล้วพ่อเขาพ่อใครอะ
พ่อกูเนี่ย
เฮ้ยมึงอ่ะรักน้องสาวมึงไหมวะ
รักสิวะ
ทีกูละ มึงรักน้องสาวไหม
รักสิวะ
มึงห่วงน้องสาวไหม
ห่วงสิวะ
งั้นมึงดูนี่
ได้ โอ้ยมึงจะทำอย่างนี้
มึงรักน้องสาวไหม
รักสิวะ
มึงห่วงน้องสาวไหม
ห่วงสิวะ
มึงดูนี่
ไม่ได้ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษออกมามามึงเล่นมา
ฮะ
เล่นมา
พี่ทำแบบนี้นะ
มึงรักน้องสาวมึงไหม
รักสิวะ
โอ้ยพวกมึงก็ยุจังเลย มึงรักน้องสาวไหม
รักสิวะ
มึงห่วงน้องสาวไหม
ห่วงสิวะ
งั้นมึงดูนี่เฮ้ย
ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รักได้
เฮ้ย
โถนางหญิง
กูจับตัวน้องสาวมา วันนี้เราทั้งสองคนต้องยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมวมึงก็ส่งน้องสาวผมสีกลับคืนมาให้กู
มึงก็ส่งน้องคืนมา
ได้
เดี๋ยว กลับไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ สองเสียงน้องไง
กลับมา
กลับไม่ได้
ทำไมกลับไม่ได้
สมศรีโด๊นแล้ว
โอ้บี้ไปเลยนะ
น้องโดนแล้ว
เข้ม กลับได้ไหมลูก
กับทีมกลับกับพี่ไหม
กลับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำทีมกันด้วยแล้ว
เฮ้ย
ตอนมึงเดินเตะเอาเตะเอาเนี่ย
อะไรตกใจเลย เพิ่งฉุดมายังไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ทีซิว่าพูด
สมศรี รักพี่มึงไหม รักสิวะ
เดี๋ยวมึงเล่นอะไรมึงปรึกษาวันนี้ เดี๋ยวมึงกูก็โดนทั้งคู่อ่ะ
ยอมไม่ได้หรอกยอม
เดี๋ยวก็โดนทั้งคู่
แต่มึงกับกูอยู่สองคนเนี่ยแหละทุกวันเนี้ย เมื่อกี้ทัพทิมถามว่า รักไหมแสดงว่าจะจุ๊บ
เฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยเอา
ทำไม ทำไมข้ารักพี่ข้าอีกแล้ววะ
โอเค
รักพี่ไหม รักสิวะ รักไหม รักแล้วมาดูนี่นะไอ้ ไอ้อ้วนเลย พี่บัดดี้ มึงรักขวัญใจไหม
อะไร
อะไรเกี่ยวอะไรเขา นี่มาขวัญใจ
กูอยากเล่น
ไม่ต้องเล่นอยู่เฉย ไอ้ห่าเล่นไม่ถูกเล่นเอากูตัว
ไปเล่นแถวบ้านด้วย
อยู่ๆก็โพ่งมาเฉยเลย
โป๊ะขึ้นมาไอ้ห่า ตกใจหมด
พูดยังไงถามว่ารักหรือเปล่า แล้วตกใจหมดดิ เออรักไหมล่ะ
ไม่อะไรจ๊ะ
ส่งมา
ยายดูนั่งดู
เฮ้ย มา นับ1 ถึง 3มึงส่งน้องสาวมาเดี๋ยวกูจะคืนน้องสาวมึงคืนให้มึง
ได้ ได้
1
2
1
2
2
งั้นนับเป็นภาษาเขมร
โอ้โห
ไปไปไป ไปไปไปไหนก็ไปไป
นับไม่ได้อยู่แล้วเป็นคนไทยเว้ย
เอา
อะไร
มึงพูดอะไรเมื่อกี้เขาอะไร
กูบอกว่านับเป็นภาษาเขมร
เอาไปได้
กูเป็นคนไทยกูนับไม่ได้
มึงพูดอะไรอย่าพูดอย่านะ
นะ
อย่านะพูดไม่ชัดกูซัดหมดนะ
เออกูขอโทษ
เออก็แล้วไป
1 2 3ไป
ก็บอกเลยไงว่าน้องมึงโดนแล้ว
เข้าไปเลย
เอาเย้ เอาละครับคุณนี่ เรื่องนี้ นะครับยังเคลียร์ไม่จบง่ายๆ เอาเย้
เฮ้ย
ยังไงครับยังไงครับ จะกลับด้วยไหม โอ้โห แบกเลยครับอย่างนี้ต้องแบก จับตัวทัพทิมไปด้วย สร้างความเสียใจให้กับ เจ้าน้อยครับเมื่อช่วยเหลือน้องของตนไม่ได้
สมศรี
จะเหนือไปไหนอ่ะ มึงคนที่ไหนเนี่ย
มันโป่ง
มันโป่งเหนือขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อย่าพูดเหนือไม่เอา
เอาเราดิ
ดูดิ โอ้ ส้มปอง
เฮ้ย สมศรี
สมปองหรือเปล่า
โดนจับตัวไปแล้ว
เออ
มึงเคยเข้าบ้านกำนันสดอยู่ใช่ไหม
ไม่มีทางรับเข้าหลายที่
งั้นมึงไปแอบดูว่ากำนันสดจะทำอะไรกับสมศรีกูจะรอมึงอยู่ที่วัดสบโอกาสกลับมาบอกกู
ได้เพื่อน
และกูจะไปชุบตัวมา
ไม่ต้องห่วงนะกูจัดการให้
นี่คือแผนการของเจ้าน้อยครับ ให้ไปสืบดูนะครับว่าบ้านของกำนันสดนั้น เป็นอย่างไร ในเวลาเดียวกับที่หลวงวีรภาพและลูกชายของเขา
สบายใจ
ก็เดินทางมาถึง
สมศักดิ์ ไปนำสมศรีน้องสาวกลับมา ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ลิเกนั่งหน้าซีดกันข้างใน
แหมแต่ว่าเขาไม่ดูตัวเองเลยเนาะ
แม่อย่าอำพ่อสิลูก
เขาหยอกเล่น
เดี๋ยวพ่อไม่รักนะ
หยอกเล่นนะพ่อ
เออไอ้นี่ไป
ไป ตกคนตาปริ้นหมดแล้วไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคให้โอกาส
เร็ว เอาดิ
โอ้ยเป็นไงวะ
จับตัวกลับมาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จับไปได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ขอบใจมาก
จากนี้
เฮ้ยสหาย
อะไร
จำไม่ได้ไงเลอะเลือนไง
นี่ใคร
หลวงวีรภาพไงกันนะครับ
เฮ้ย
โถ่ไอ้เตอ
ไม่จับไม่จาตั้งนานสหายแล้วหลวงวีรภาพเป็นอย่างไรบ้างความนี้
โธ่ เป็น10 กว่าปีเกือบ20 ปีที่เราไม่ได้เจอหน้ากัน
ก็ใช่ไงเพื่อน
ว่าแต่ว่าปล้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อไม่กี่วันนี่เอง
5 ล้านใช่ไหมที่ปล้นไปเนี่ยเฮ้ย
ใช่ บ้าเหรอไม่เคยปล้นไม่เคยไปจี้ใครเลย
ว่าแต่ว่าข้าโดนคดียักยอกเงิน5 ล้านบาทจากหลวงเกือบตายเกือบโดนพระองค์ท่านประหารชีวิตดีได้ลูกชายมาช่วยว่าคดีความกันไว้
จริงเหรอเพื่อน คนนั้นมันมีหน้ามันชั่วจริงๆเหรอไอ้ปากไอ้ที่ผ่านได้ที
มันเหี้ยมากเลยพี่
ไอ้สด
จ๋า
ว่าแต่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันยังเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมอยู่แล้ว
เราเคยสัญญากันไว้เมื่อตอนวัยรุ่น
ใช่
ถ้าหากว่าข้ามีลูกชายหรือลูกสาวเจ้ามีลูกชายหรือว่าลูกสาวเราจะต้องให้มาเป็นดองกันแต่งงานกัน
ถูกต้องเพื่อน
บัดเดี๋ยวนี้ลูกชายข้าโตแล้ว
เฮ้ยเอ็งมีลูกชาย
และเองอ่ะ
มีลูกสาวไง
โอ้โห มันทำไมเข้าขากันแบบนี้
ใช่ไงเพื่อน
ถ้าเช่นนั้นสัญญาห้ามบิดพลิ้ว
เฮ้ยไม่มีผิวอยู่แล้ว
ไอ้หนูเดชพงศ์ ทำความคารวะนี่เพื่อนพ่อเอง
ผมไหว้ครับ
ลูกชายคนโตดิษพงศ์
ไหว้ครับคุณปู่
มึงพาลูกมึงกลับไปเลย
เฮ้ยอ่ะ ก็เรามันแก่แล้ว
ก็มันพูดไม่สวย
ไอ้หนูเรียกลุงก็พอลูก
อ๋อคุณลุงสวัสดีครับ
เรียกกูเลยเหรอ ไปก็ไปหาฟัง
เฮ้ย
สวัสดี
ถือมีดถือไม้ไอ้บ้านี่เราเป็นเพื่อนกันจะไปดองกันอยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่
เออไม่ชั่ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่ชายกำนันสด
นี่ลูกคนที่สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โน่นโน่นอีกคนเล็กอยู่โน่นโน่นเห็นไหม
นี่ใครวะ
รอนะ ลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กไง
หน้าเหมือนไผ่พงศธร
เห็นไหมใครเขาก็ว่าแบบนั้น
ใครวะใคร
ว่าแต่ว่าเฮ้ย ลูกสาวอ่ะ
ก็อยู่ข้างในไง
ไปพามันจะได้ทำความรู้จักกันไอ้หนูไอ้หนูเดี๋ยววันนี้เองจะได้มีเมียแน่นอนลูกของกำนันสดเนี่ยเขาสวยเขาสวย
แต่ถ้าไม่ถูกใจกลับเลยนะ
เอ้ยจะรีบกลับไปไหนวะ
สมศรีลูก มาหาพ่อหน่อยลูก
มาแล้วครับ
รอให้นะเพื่อน
เฮ้ยได้เลย
ไป พ่อเรียกแล้ว
ก็ทำดิ
เข้าไป
ช่างพ่อดิ
ลูกนี่อารมณ์เรามาก
เฮ้ย อย่าเห็นนะฉากนี้กูแอบดูอยู่
เป็นไรสมศรีลุกลิกลุกลิก เป็นอะไร สมศักดิ์ พี่พาน้องสาวมาได้
กลับมาแล้ว
ขอบใจใช่ไหม
ไม่เป็นไร แล้วจับตัวน้องสาวมันมาด้วย
ฮะ
น้องสาวมันอยู่ในห้องเนี่ย
จริงเหรอ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ตัวเนี้ยเพื่อนพ่อมาหา
จริงเหรอ จับดิพ่อ
จัดเลยเหรอ
จับเลย
จัดไป
จับมึงมั้ง
เฮ้ย ใจเย็นลูก
เอางี้พ่อถ้าเขารักกันเนี่ยหรือว่าเขาชอบก็จัดงานแต่งงานไปเลยแกล้งไอ้น้อยไง
ใช่ เฮ้ย
เออ
จริงเหรอ
จริงดิพ่อ
จริงนะลูกนะโอเคอ่ะ
จริง
เฮ้ยไหนอะลูกสาว
นี่ ลูกสาวฉันสมศรี สมศรี เป็นอะไร
ไม่อยากนั่งอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปนั่งไม่ได้เหรอลูกจะเป็นอะไรมา
ง่วงนอนจะไปนอน
เอาแล้วลงไหล
ก็อย่าเพิ่งเลยลูก